สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นเขาเนาะขึ้นไปหาอยู่หากินก่อนนะครับ เอฟ ซี วันนี้นี่ทางเดินเนาะ ที่ทางขึ้นอาจารย์ขึ้นไปพัก นะครับ เอฟ ซี ขึ้นไปอยู่ที่ ตรงที่ผมขึ้นไปทำให้เนาะถนนหนทางก็ เขามา พากันมาพัฒนาให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ถางหญ้าตัดหญ้าออกให้เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ก็ นี่ ขึ้นไปทางนี้เนาะ ส่วนผมก็จะขึ้นทางนี้นะครับ เอฟ ซี ตรงแยกนี้เนาะ นี่ครับนี่ทางขึ้นเนาะ เดินจากนี่ขึ้นไปก็ไม่ไกลนะครับ เอฟ ซี ก็ ท่านก็คงอยู่ใน ที่พักนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ ผมก็ไปทางนี้ครับ เอฟ ซี ขึ้นหาอยู่หากินก่อนเนาะลงมาค่อยแวะ ดู แวะดู แวะหาท่านเนาะ พระอาจารย์นะครับ เอฟ ซี ที่ อยู่ใกล้ๆนี่ครับ เอฟ ซี ผมก็ ลงมาจากหลังเขาโน่นเลยครับ ไม่รู้จะเป็นตอนไหนเนาะแล้วผมก็จะขอถ่ายคลิปให้ดู ทางก็ รกแล้วครับ เอฟ ซี ขึ้นหาอยู่หากินก่อน โอ้ไม่ได้ขึ้นเขา มานะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขาด้วยกัน เหนื่อยนะครับขึ้นก็ เมื่อวานนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนเนาะพักผ่อนเนาะ โอ้ย เมื่อคืนนี้ ทางบ้านผมนี่ครับหนาวแล้ว ทางบ้าน เอฟ ซี หนาวหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ก็ บ้านผมหนาวแล้ว ถึงกับได้ใส่เสื้อกันหนาวนอนเนาะ ครับนี่ วันนี้ก็ขึ้นไกลกับ ช่างพงไม่ได้ขึ้นมาด้วยเนาะช่างพงก็จะไป ตัดลำมันเนาะมาปลูกนะครับพี่ซีอยู่ ที่หลังบ้านเนี่ย แม่งก้อยก็ไปตัดลำมันเขาเหมือนเดิม ผมก็ขึ้นเขาก่อนวันนี้ ขึ้นหาอยู่หากินก่อนนะครับ ไปกับน้องหมา สี่ห้าตัวเนาะ โอ้ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว เห็นวิ่งมาแล้วนะครับพี่ซี สงสัยเดินวิ่งไปก่อนผมแล้ว นะครับ โอ้ นี่ครับ ทางเส้นเดิมเนาะทางที่ไปน้ำตกเนาะ ก็ มา ช่างพงไม่ว่างเนาะวันนี้ ปวดหลัง ปวดหลังปวดเอวไม่รู้หายหรือยังก็ไม่รู้เนาะไม่ได้ถามนะครับพี่ซีลืม ขึ้นเขานี่ขึ้นยากจริงๆ เหนื่อยจะขึ้นเนาะคนเรา ครับ ขึ้นวันนั้นก็ ขึ้นไปกับพระอาจารย์ก็ ขึ้นได้ครึ่งเขา อยู่ที่ครึ่งเขานี่บุญ ครึ่งเขาเนาะ ไม่ใช่อยู่หลังเขานะครับพี่ซี กลางเขา เอาทีนี้ก็ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยครับพี่ซี จนกว่าจะถึงน้ำตกเนาะ ค่อยพักนะครับพี่ซี ตอนนี้น้ำแห้งหรือยังก็ไม่รู้เนาะ ผมก็ถือ ขวดน้ำมาด้วยเนาะ กันไว้นะครับพี่ซีกลัวน้ำแห้ง ถ้าน้ำแห้งก็ ยังมีที่ให้ ตักให้ดื่มอยู่นะครับพี่ซีน้ำก็ มีน้ำด้วยอยู่ในขวดในกระเป๋าครับพี่ซี โอ้ย นี่ บรรยากาศก็ มีแสงแดด หนาวหนาวเป็นหนาวหนาวอยู่นะครับพี่ซี ขึ้นมาแต่เช้าแบบนี้ก็ ถ้าขึ้น แปดนาฬิกาเก้านาฬิกาก็คงจะ ร้อนกว่านี้เนาะ ไม่รู้จะลงมาเวลาเท่าไหร่นะครับพี่ซีเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป ตรงที่พระอาจารย์ให้ดูใหม่ ดูอีกครั้งเนาะ ท่านอยู่เนาะ เมื่อวานนี้ก็ กับ ท่านจากบิณฑบาตก็ผมก็มาส่ง ตรงที่ กระต๊อบสวนยางพาราเนาะ ให้ อาจารย์ฉันข้าวก่อนแล้วค่อย ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาส่งเนาะผมก็ มาถึงกระต๊อบผมก็กลับเนาะ ท่านจะฉันข้าวอยู่ตรงนั้นนะครับพี่สี โอ้บรรยากาศ เย็นนะครับพี่ซี ช่วงนี้เนาะ ไม่แน่นะครับสายกว่านี้ก็จะร้อนหรือว่าจะหนาวเนาะ เพราะว่าโอ้ย เอาไม้ออกจากถนนก่อนนะครับพี่ซีจากทางก่อน ก็ เอาแล้วครับ นี่ครับได้ยินเสียงผู้ใหญ่ ประชาสัมพันธ์เนาะ ไม่รู้ประชาสัมพันธ์อะไรนะครับพี่ ก็ เฮ้ยน้องหมาเห่าอะไร คงได้ยินเนาะ ไปอยู่ใกล้ๆนะครับพี่ซี เดินเร็วก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ขึ้นมา ไม่ได้ขึ้นหลังเขานานแล้วเนาะ ต้องค่อยๆเดินขึ้นนะครับพี่ซี ดีครับที่มันไม่มีฝนตกเนาะถ้าฝนตกนี่กลัวมันลื่นเนาะ ก็เลย ไม่รีบไม่หรอกไม่เดินรีบเนาะ ส่วนช่างพงก็จะไปตัด ลำมันมาปลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็ เห็นว่าปวดหลังปวดเอวอยู่นะครับพี่ซี แม่มาต่อยก็ไปแม่น้องก้อยก็ไปนะครับไปที่เดียวกัน โอ้ ทีนี้ใบไม้ก็เริ่ม ร่วงลงหล่นเนาะหล่นลงเยอะแล้วนะครับพี่ซี จากที่มัน เขียวขจีก็กลายเป็น ใบไม้ที่หล่นลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าหมดฝนแล้วนะครับพี่ซี เมื่อวานนี้โอ้ย ผมคิดว่าฝนจะตกนะครับ มันครึ้ม ครึ้มฝนเนาะ ทีแรกกลับมาเป็นหนาวนะครับพี่ซีโอ้ย ถ้าหนาวก็หนาวขึ้นครั้งเดียวเลยเนาะ หนาววัน ตอนเย็นวันนี้วานนี้เลยเนาะ หนาวมากเลย ห่มผ้าสองผืนนะครับพี่ซี โอ้ย ผ้ามันไม่ หนาเท่าไหร่แต่ก็ อุ่นอยู่นะครับไอ้ซี ไปครับขึ้นนี่ เดินขึ้นอยู่ใกล้จะถึงแล้วครับน้ำตก ขึ้นตรงนี้ก็ ถึงไม่นานก็ถึงเนาะ ไม่รู้ว่าน้ำแห้งหรือยังก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าขึ้นมาแต่ วันนั้นก็ไม่ถึงเนาะ ขึ้นคนละเส้นทาง ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ